อ้นศิลปะมาแล้ว มาแล้ว ตอนนี้อ้นศิลปะก็ได้ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเรียบร้อย 4 ขวดเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนเฮาสิมาเข้าเรื่องพี่น้อง กะลองกะแลงกะลองกะแลงกะลองกะแลง กะลองกะแลงกะลองกะแลงกะลองกะแลง อันนี้เป็นการสร้างสีสันและเก็บบรรยากาศ และเก็บความรู้มาให้พี่น้องรับชมเด้อพี่น้องเด้อ จุลินทรีย์เฮา 4 ขวด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเฮา 4 ขวดนี่ ผมกะได้ไปเอาน้ำมาที่สระน้ำหม่องเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่หม่องเดียวกันพี่น้อง นี่ พอเฮาเฮ็ดสำเร็จแล้วพี่น้อง นี่ พอเฮาเขย่าหรือกรอกสำเร็จ ผสมสำเร็จทุกอย่างแล้ว เขย่าแล้วไปตากแดดพี่น้องเด้อ เขย่าไปตากแดดพี่น้อง นี่เขย่า เขย่าไปตากแดด พอตากแดดแล้วพี่น้อง เขย่าอีกพี่น้อง ก่อนสิเก็บเฮาเขย่าอีกพี่น้อง เขย่าพี่น้อง เขย่า เขย่า นี่ พอเขย่าเรียบร้อย พี่น้องกะต้องเขย่าซุมื้อพี่น้อง แล้วก็ไปตากแดดซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อีกประมาณ 15 มื้อถึง 20 มื้อ พี่น้อง โอ้ เว้าผิดพี่น้อง โทษที โทษอภัยพี่น้อง อีก 15 มื้อถึง 20 มื้อ เดี๋ยวอ้นศิลปะสิพามาเบิ่งการเปลี่ยนสีของจุลินทรีย์พี่น้องเด้อ ว่าสิมีสีหยังกันแน่พี่น้อง ภายใน 4 ขวดนี่พี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ